สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่สี่กันยายนหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือแปดกับศูนย์ตัวรองก็คือหนึ่งกับสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปด แปด ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สามตัวก็หนึ่งแปดแปด แปดแปดศูนย์ หกแปดศูนย์ แล้วก็หนึ่งสามศูนย์นะ แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสาม สามแปด หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือหกกับแปด ตัวรองคือเก้ากับหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า เก้าหกแปด เก้าหกหนึ่ง หนึ่งแปดสาม ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ดตัวรองคือหกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สี่แปดหก เจ็ดสี่หก เจ็ดเก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ สี่เก้าเก้าสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก หกเก้าเก้าหกนะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ หนึ่งกับเก้า ตัวรองคือหกกับสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าสี่สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สี่หกหนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าหกนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับทั้งสี่แนวทางนี่เด้อ จับคู่ซื้อกัน แต่ที่จะเน้นมันมีสองสามแปดศูนย์เด้อสี่ตัวนี่ สองสามแปดศูนย์ ตัวเฉพาะกิจเป็นหลักเลยเด้อ ผิดแค่หนึ่งแค่นั้นเอง สองสามแปดศูนย์นะ อย่าลืมจับสี่แนวทางนี้เด้อ เลขไหนตรงกันก็จด ต่างกันก็ เอามาเพิ่มแค่นั้นเองก็ซื้อเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ เมื่อวานนี้มันเป็นยังไงล่ะ ฮานอยมันทำไมออกอีแบบนี้ ไปคนละทิศคนละทางเลย เออ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกแนวทางเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ ปกติกับ วี ไอ พี เด้อ พิเศษกับเฉพาะกิจวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ พิเศษปกติ วี ไอ พี ต่างกันแค่เฉพาะกิจนะพิเศษปกติ วี ไอ พี ทำสีแก้มมาให้หน่อย อืม เฉพาะกิจต่างจากเขาเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี สามแนวทางที่เหมือนกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ ที่วันนี้มันอาจจะสลับกันก็ได้นะพิเศษกับ วี ไอ พี เฉพาะกิจกับปกติเด้อ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ